Ethereum จะมาทดแทน Bitcoin ได้หรือไม่นะครับ เพราะ Ethereum เนี่ยต้องใช้เวลา ในการ ยืนยันของตัวเองว่าเขาเนี่ยสมบูรณ์กว่า Bitcoin ซึ่งในเดือนสิงหาวันที่ 4 สิงหาจะมีการอัปเกรดระบบของ London Hard Fork ฉะนั้นในวันนี้เราจะมา confirm นะครับว่า Ethereum ได้อัปเกรด EIP 1559 บน Testnet และมีการทดสอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปกับช่อง COIN NEWS MOON เราจะไป Moon กับข่าวนี้ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Ethereum นะครับ ตอนนี้ได้ทำการอัปเกรด EIP 1559 บน Testnet เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราต้องไปรับชมเนื้อข่าวด้วยกัน โดยนายทิมเบโก้นะครับ ผู้พัฒนาเผยแพร่ผ่านทวิตเตอร์ของเขานะครับ ว่า London Hard Fork ของ Ethereum ได้ดำเนินการบน RKB นะครับ Testnet ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมายความว่าตอนนี้เครือข่ายทาง Testnet ทั้ง 3 นะครับ ได้ดำเนินการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนาย Rosten และ Gary Testnet นะครับ ได้มีการอัปเกรดบนลอนดอนเมื่อวันที่ 24 และวันที่ 30 มิถุนายน ตามรายงานของ U-Today นะครับ การอัปเกรดของ Hard Fork บนเครือข่ายของ Mainnet มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคือ อันนี้ยังเป็นแค่การทดลองใช้ แต่ถ้าเกิดจะใช้จริงเนี่ยวันที่ 4 สิงหานะครับ London Hard Fork ของ Ethereum รวมทั้ง Ethereum Improvement Proposal นะครับ หรือ EIP 1559 เนี่ยเป็นการอัปเดต ครั้งที่สำคัญที่สุด รวมถึงมีการโต้แย้งและโต้เถียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการ อัปเกรดนะครับ และโครงการทั้งหมดของ Ethereum เลยนะครับ โดยการที่อัปเกรดดังกล่าวเนี่ยจุดหลักๆก็คือค่าธรรมเนียมนะครับ มันจะเปลี่ยนไปคือค่าธรรมเนียมเนี่ยที่นักขุดจะขุดได้มาเนี่ย จะได้เหรียญเป็น Ethereum นะครับ ฉะนั้น สิ่งนี้เขาจะเรียกว่า ค่าธรรมเนียมแรกเริ่มนะครับ แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมพื้นฐานนะครับ เมื่อมีการขุดทาง Ethereum ก็จะจ่ายเงินนะครับ เป็นค่ากดค่าอะไรอย่างเงี้ยตาม ธุรกรรมนั้นนะครับ หรือว่าสิ่งที่ Ethereum สัญญาไว้ รวมถึงผู้ใช้บริการนะครับ สามารถให้ทิปกับคนที่ขุดได้นะครับ ฉะนั้น นะครับ กลไกการเผาเหรียญหรือค่าธรรมเนียมที่มาพร้อมกับ EIP 1559 จะทำให้ Ethereum เนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาวะเงินฝืดซึ่งจะเพิ่มมูลค่าการซื้อขายของ Ethereum นะครับ อย่างไรก็ตามการอัปเกรดเนี่ยจะต้องถูกต่อต้านโดยนักขุดนะครับ เนื่องจากมันจะทำให้พวกเขามีรายได้น้อยลงนะครับ แล้วก็มีการปรับรูปแบบค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ฉะนั้นส่วนนักวิจารณ์คนอื่นๆยังชี้ให้เห็นนะครับว่าความจริงของอุปทานทั้งหมดของ Ethereum ยังคงไม่มั่นคงและไม่สามารถคาดเดาได้ แม้ว่าเงินจะฝืดในปัจจุบันก็จะถูกมองว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาเหรียญสูงขึ้นก็ตาม Ethereum นะครับยังมีประสิทธิภาพเหนือกว่า Bitcoin ในปี 2021 และยังมีแนวโน้มว่ากระแสนี้จะเปลี่ยนแปลงไปนะถ้า Ethereum มีการพัฒนาไปตาม layer ไปตามลำดับมากขึ้น เราก็ต้องดูนะว่า London Hard Fork นะจะทำให้ Ethereum เปลี่ยนแปลงมากขนาดไหน และมีข้อดีข้อเสียอย่างไร รวมถึงปีหน้าประมาณเดือนมกรา Ethereum จะมีการพัฒนาและอัปเกรดเป็น Ethereum 2.0 นะครับดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยเราต้องดูนะว่า Ethereum อ่ะ ถ้าเปลี่ยนระบบครั้งนี้ต้องดูข้อดีข้อเสียมัน เพราะว่าถ้าเกิดมีข้อดีข้อเสียมันนะครับ Ethereum เนี่ย ก็อาจจะปรับตัวได้ในอนาคตนะครับ ฉะนั้นแพลตฟอร์มเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่ามันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ ต้องดูกันต่อไปว่ามัน work หรือเปล่า แล้วมันดีหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์ด้วยกัน และผม อยากจะให้คำ กล่าวคำหนึ่งนะครับของ Goldman Sachs เขาเชื่อว่านะครับ Ethereum จะสามารถขึ้นมาแทน Bitcoin ในฐานะที่มันสามารถเก็บมูลค่าได้ ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อกด 1 ไม่เชื่อกด 2 นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียว วันนี้นะครับฝากกด Subscribe ด้วยเพราะเรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ แล้วในกลุ่มนั้นก็จะมีข่าวสารมีความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency และก็เป็นชุมชนไว้สำหรับพูดคุยด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมในคอนเทนต์ของเรา เราขอบคุณทุกท่านตอนนี้เรากำลังไปถึง 8,000 sub แล้วนะครับ ก็หวังว่าช่องเราจะเติบโตและขยายมากขึ้น ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรมากมายนะครับ แต่ผมก็หวังว่าผู้ชมและผู้ฟังจะได้รับความสนุกในการรับชมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ